Value Content เป็นแบบนี้คลิปวิดีโอของคุณมีหรือยังนะคะ หลายๆคนมีความสงสัยว่าการที่จะทำ Value Content นะคะ ก็คือการแค่ออกมาให้ความรู้ในสิ่งที่เรารู้หรือเปล่า หรือว่ามันมีวิธีการอะไรอีกนะคะ ที่ทำให้คอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอของเราอะค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่สร้างคุณค่าหรือเป็น value content จริงๆค่ะ วันนี้นะคะจะมี สี่ คำที่จะมาบอก ที่มันจะทำให้คลิปวิดีโอของคุณค่ะ กลายเป็นคลิปวิดีโอที่สร้างคุณค่าได้จริงๆ คำแรกเลยคือคำว่าเกี่ยวค่ะ คลิปวิดีโอของคุณค่ะ จะต้องเกี่ยว เกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับคนทุกคนบนโลกใบนี้เลยไหม ไม่มีทางค่ะ ไม่มีใครค่ะที่จะสามารถพูดอะไรแล้วมันจะทำให้เกี่ยวกับทุกคนบนโลกใบนี้ แต่เกี่ยวก็คือเกี่ยวกับคนที่คุณอยากจะคุยด้วย เกี่ยวกับคนที่คุณอยากที่จะให้เขามาเป็นลูกค้าของคุณค่ะ ถ้าคลิปวิดีโอของคุณสามารถสื่อสารให้เขารู้ได้ว่าคลิปนี้เกี่ยวกับเขาเนี่ยค่ะ เป็นบันไดขั้นแรกที่ทำให้คลิปวิดีโอของคุณกลายเป็นคลิปวิดีโอที่เป็น value นะคะ ต่อไป อย่างที่สองก็คือแก้ค่ะ คลิปวิดีโอของคุณนอกจากเกี่ยวแล้ว มันจะต้องแก้ปัญหาให้กับคนคนนั้นด้วยค่ะ เมื่อกี้ที่จอยบอกเนอะเราจะต้องมีคนที่เป็นคนที่เราต้องการ ให้มาเป็นลูกค้าคนที่เราอยากช่วยเขาค่ะ คลิปวิดีโอของคุณค่ะ สามารถที่จะแก้ปัญหาให้ใครบางคนได้เนี่ยค่ะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ อย่างเช่นทำให้เขาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติทำให้เขาทำอะไรบางอย่างเป็น สมมุติว่าเขาติดปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการทำ Excel อ่ะคุณสามารถให้ความรู้การทำ Excel ได้ หรือว่าเขากำลังมีปัญหาในเรื่องของภาษี คุณสามารถให้ความรู้เรื่องภาษีให้เขาไปจัดการภาษีได้เนี่ยค่ะก็คือคลิปวิดีโอที่มีคุณค่าคุณค่านะคะ ต่อไปอย่างที่สามนะคะ ก็คือคลิปวิดีโอนั้นค่ะจะต้องช่วยค่ะ นอกจากแก้ปัญหาแล้วยังช่วยให้เขาได้รับอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ช่วยให้เขาค่ะสามารถมีรายได้มากขึ้น ช่วยให้เขาพูดเก่งขึ้น ช่วยให้เขาสามารถออกกล้องได้มากขึ้น ช่วยให้เขานะคะรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณสามารถทำคลิปแล้วมีสิ่งนี้ช่วยคนได้ค่ะ คลิปของคุณค่ะจะเป็นคลิปที่มีคุณค่าอีกเช่นกันค่ะ และสุดท้ายซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุด นั่นก็คือข้อสี่ก็คือคลิปวิดีโอที่เป็น value content แล้วเป็น value content ที่มีคุณค่าจริงๆอ่ะที่สามารถส่งมอบส่งมอบคุณค่านั้นออกไปได้จริงๆค่ะ คลิปนั้นจะต้องมีความรู้สึก หรือว่าอารมณ์อยู่ในคลิปนั้นด้วย ถ้าหากวันนี้ค่ะ สิ่งที่คุณเอามาช่วยเอามาแก้เขาเนี่ย มันมีแต่วิธีแล้วไม่ทำให้เขาได้ได้เก็ตว่าเฮ้ยเขาต้องฟังคุณเหรอ หรือว่ามันจะช่วยเขาได้จริงๆเหรอ หรือว่าสิ่งที่คุณพูดมันจริงไหม คุณน่ะน่าเชื่อถือไหม มันก็ไม่สามารถส่งต่อ ข้อความหรือสิ่งที่คุณคุณกำลังพยายามสื่อสารออกไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสุดท้ายคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ความรู้สึกในที่นี้ค่ะ มันมีเยอะเยอะนะอ่ะวันนี้เรารู้สึกอะไรได้บ้าง อย่างเช่น ดูแล้วมีความสุข ถ้าเราดูคลิปอันไหนแล้วเรารู้สึกมีความสุข เราจะดูถูกปะถ้าหากว่าเราดูแปลว่าอะไร แปลว่าเราก็จะได้ message หรือสิ่งที่คนในคลิปนั้นนะเขาพยายามสื่อสารมา หรือคลิปที่เศร้า สนุก ตลก คลิปที่ทำให้เรารู้สึกกลัว เหล่านี้ค่ะที่มันเป็นความรู้สึก ถ้าหากคุณสามารถสื่อสารความรู้สึกออกมาได้ มันจะทำให้คลิปคุณเป็นคลิปที่เป็น value content จริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าใครเข้าใจแล้วนะว่าคลิป value content เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ลองพิมพ์มาบอกจะหน่อยว่าเข้าใจแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ